อารมณ์ของเทรดเดอร์มีผลต่อการตัดสินใจและการทำเงินของเทรดเดอร์ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex นะคะจะมาแชร์ในเรื่องของวิธีการการจัดการอารมณ์หรือว่าการควบคุมอารมณ์ของเทรดเดอร์ค่ะแน่นอนนะคะไม่ว่าคุณจะนะคะไม่ว่าวัยเด็กวัยผู้ใหญ่หรือว่าวัยเกษียณ everything jingle bell เรามีสภาวะอารมณ์กันอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆและแน่นอนค่ะยิ่งอาชีพเรานะคะเป็นนักลงทุนค่ะการลงทุนของเรานะคะถ้าเราใช้อารมณ์ในการตัดสินใจการกดออเดอร์หรือว่าการเทรดเราจะมีโอกาสทั้งแพ้และชนะค่ะและวันนี้โค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex นะคะจะมาแชร์วิธีการที่จะทำให้คุณเทรดและชนะโดยใช้สภาวะอารมณ์ไหนนะทุกคนเราบอกว่าการเป็นเทรดเดอร์ค่ะแน่นอนอันดับแรกนะการที่เราจะไปพูดถึงอารมณ์คือหาความรู้ก่อนนะจ๊ะแน่นอนเทรดเดอร์ที่มีความรู้ความเชี่ยวใจความเชี่ยวชาญหรือว่ามีเทคนิคการเทรดที่ดีแล้วนะสิ่งต่อมาที่คุณต้องฝึกคือในเรื่องของการจัดการอารมณ์ค่ะเทรดเดอร์ถ้าคุณสามารถจัดการอารมณ์ได้หรือว่าควบคุมตัวเองได้คุณจะสามารถทำเงินได้อย่างต่อเนื่องและที่สำคัญคุณจะมีเหตุผลในการเข้าออเดอร์ค่ะนะคะในการเป็นเทรดเดอร์ค่ะเพราะว่าคนส่วนใหญ่นะรู้เทคนิคเหมือนกันแต่ตัดสินใจไม่เหมือนกันจึงทำให้ได้รับผลลัพธ์ไม่เหมือนกันเพราะเขาใช้อารมณ์ในการกดออเดอร์ค่ะเพราะว่าบางครั้งนะคะในการเทรดนะคะมันจะต้องมีการบริหารทุนหรือว่าบริหารหลอตค่ะเพราะบางคนใช้อารมณ์แบบความโลภหรือว่าอยากได้มากจริงๆความโลภไม่ผิดนะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่เราจะอยากได้มากอยู่แล้วแต่ว่าบางทีเราคิดโลภเกินไปหรือคิดอยากได้เกินจริงมันทำให้เรา1ตัดสินใจ overtrade 2ได้เงินแล้วไม่เก็บหรือว่าได้กำไรแล้วไม่เก็บค่ะเทรดเดอร์ต้องบอกว่าสภาวะอารมณ์นี้สามารถเกิดได้ทั้งคนมีเงินมากมีเงินน้อยหรือรวยมากรวยน้อยค่ะดังนั้นโค้ชแพมจะบอกวิธีการที่จะทำให้คุณสามารถได้กำไรแบบต่อเนื่องหรือว่าได้เงินแบบต่อเนื่องก็คือนะคะคุณจะต้องเลือกที่จะตัดสินใจว่าการที่เราจะถือออเดอร์ไว้แน่นอนมันมีทั้งถ้าไหลต่อเราก็ได้บวกมากแต่ถ้ามันย่อกลับมามันอาจจะได้กำไรเท่านี้และบางคนค่ะจังหวะที่ได้เต็มๆแล้วไม่ได้เก็บออเดอร์ก็จะนะเวลาย่อกลับมาแล้วกว่าจะกราฟจะกลับขึ้นไปมันจะทำให้เรานะคะมีความกังวลหรือว่ามีการตัดสินใจที่แบบว่าเฮ้ยเราน่าจะเก็บเต็มๆนะถ้าเก็บเต็มๆตอนนั้นน่ะเราอาจจะได้เงินแล้วและบางทีนะคะกราฟมันไม่ได้สร้าง high ใหม่หรือไม่ได้ดันราคาขึ้นต่อเนื่องและเวลากราฟขึ้นไปแค่นี้เราก็ไม่เก็บอีกและสุดท้ายกราฟก็ย้อนลงไปลึกกว่าเดิมบางทีก็ตกใจแล้ว cut loss ทำให้เราไม่ได้ผลลัพธ์ค่ะเทรดเดอร์ดังนั้นวิธีการนะโค้ชแพมแนะนำว่านะเทรดเดอร์ถ้าต้องการถือนะถ้าต้องการถือว่าอยากได้กำไรเยอะให้กันกำไรไว้ก่อนแล้วค่อยปล่อยถือค่ะเวลากราฟปล่อยถือปุ๊บเราก็อย่างน้อยลดความเสี่ยงเรียบร้อยแล้วค่ะหรือว่าแค่ย่อมาเราก็นะได้กำไรน้อยลงค่ะแต่ว่าวิธีการที่ดีกว่านั้นที่โค้ชแพมใช้ก็คือโค้ชแพมเลือกที่จะ เห็นตัวเลขที่พอใจแล้วเก็บเข้าพอร์ตค่ะเห็นตัวเลขที่พอใจแล้วเก็บเข้าพอร์ตแล้วก็รอจังหวะใหม่และถ้าวันนี้ไม่เกิดจังหวะใหม่หรือว่าตรงระบบการเทรดแล้วโค้ชแพมจะเลือกไม่เทรดเลยและแบบนี้ค่ะสามารถทำให้โค้ชแพมนะทำเงินได้อย่างต่อเนื่องและมีการเทรดที่ก้าวกระโดดและพอร์ตโตขึ้นแบบเยอะๆมากเลยดังนั้นโค้ชแพมแนะนำว่านะการเป็นเทรดเดอร์นะคะหา วิธีการที่มันทำให้เหมาะกับเรานะหนึ่งถ้าเราอยากได้มากเราก็ต้องกันกำไรไว้ก่อนเพื่อลดความเสี่ยง 2ถ้าเราได้ยอดแล้วพอใจเราก็ได้แล้วก็เก็บก็แค่พัก แล้วก็อาจจะไปทำธุรกิจอื่นหรืองานอื่น แล้วก็วันหลังมามันก็เป็นแบบนี้ใหม่แล้วก็ค่อยเข้าทำกำไรใหม่ค่ะ ดังนั้นการเป็นเทรดเดอร์ที่จะประสบความสำเร็จนะหนึ่งคุณต้องรักษาความมั่นใจให้ได้ รักษาสภาวะอารมณ์ สภาวะอารมณ์เนี่ยแหละมันจะทำให้คุณนะคะเสถียรในการเทรดแล้วก็ทำเงินได้อย่างต่อเนื่อง และก็ทำให้คุณตัดสินใจได้ดี แล้วก็มีกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะคะเทรดเดอร์ดังนั้นนะคะ รักษาสภาวะอารมณ์ตัวเองไว้นะคะ ก็คือรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกขอบคุณแม้กระทั่งบางทีกลับมาชนกันกำไรก็ต้องโอ้โหโชคดีจังที่กันกำไรไว้นะโชคดีคือแบบรู้สึกดีกับทุกๆการตัดสินใจหรือว่าการเคารพการตัดสินใจของตัวเองนั่นเองค่ะ เพราะบางคนคือเขาเรียกว่าไม่เคารพการตัดสินใจตัวเองทำให้บ่นก่นด่าและสุดท้ายก็คือมันเกิดอาการนอย และรู้สึกไม่ภาคภูมิใจในผลงานตัวเอง และสังเกตได้เลยว่าถ้าใครเป็นแบบนั้นคือ ยังไม่ได้ผลลัพธ์ซึ่งจะแตกต่างจากคนที่ได้ผลลัพธ์ค่ะ คนที่ได้ผลลัพธ์จะรู้สึกดีและมีความสุขและขอบคุณทุกๆการเดินทางหรือว่าทุกๆกำไรในการทำอาชีพเทรดเดอร์ ลองไปปรับดูนะเพื่อนๆ แล้วคุณจะสำเร็จและก็ทำเงินได้ในตลาดนี้แน่นอนจ้ะ